สวัสดีค่ะเด็กๆมิดออค่ะ ก็กลับมาพบกับมิดออในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำงานนะคะ การคัดไทยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วก็คัดไทยนะคะ มีตัวอะไรบ้างคะเด็กๆ ทบทวนค่ะ ว้าวนะคะ ก็จะเริ่มจากตัวอะไรเอ่ย งองูมีตัวอะไรอีกคะ งองู ตัวอะไรอีกคะบอใบไม้ปอปลา อะไรอีกคะ มอม้านอหนู ทอทหารอ่าหูได้หกตัวแล้ว แล้ววันนี้นะคะก็จะมาต่อนะคะในการคัดไทยพยัญชนะนะคะ หัวอยู่ข้างนอกอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาคัดตัวตะดัน วอแหวนค่ะ นะคะเอ๊วอแหวนวอแหวนก็หัวอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างคะเนี่ยดูค่ะบนกระดาน นะวอแหวนนะคะ หัวก็จะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะเราก็จะโค้งก่อนนะคะโค้งหัวก่อนทำหัวก่อนแล้วก็เดินตรงตามเส้นแล้วก็โค้งข้างบนแบบนี้นะเวลาทำวอแหวนนะคะเด็กๆก็นะคะเด็กๆก็วงกลมหัว เราโค้งขึ้นก่อนนะโค้งขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินตรงแล้วเราก็โค้งแบบนี้นะ โอ้ยไม่สวยเลยไม่สวยเราลบออกใหม่เลยนี่ออกขา นะแล้วก็โค้งหัวกลมๆนะแล้วเราก็โค้งแบบนี้เป็นวงแหวนนะคะอ่า เสร็จแล้วนะหลักการในการเขียนคัดไทยก็มีว่าหัวอะไรคะ หัวกลมตัวตรง เต็มบรรทัดนะคะคัดให้หัวกลมตัวให้ตรงเต็มบรรทัดทบทวนหลักในการคัดไทยก่อนนะคะหลักในการคัดไทยนะคะเด็กๆจะต้องเห็นหัว จุดเริ่มต้นของภาษาไทยก็คือเห็นหัวตรงไหนเราก็ต้องทำหัวให้เขาก่อนนะคะหัวเราจะม้วนนะคะหลักการแรกเลยเราจะต้องทำให้เป็น หัวแล้วก็ขีดลงให้ได้นะเด็กๆโค้งข้างล่างแล้วก็ ขีดลงแบบนี้อันนี้ก็คือหลักการแรก step แรกเลยม้วนหัวให้เป็นก่อนการม้วนหัวนะคะการม้วนหัวกลมๆแล้วก็ขีดลงแบบนี้ เขาเรียกว่าการทำหัวนะเด็กๆไม่ทำแบบนี้นะกลมๆนี้บอกว่ากลมๆแล้วขีดลง แบบนี้ได้ไหมคะไม่ได้แบบนี้เป็นลูกไม้เสียบลูกชิ้นอย่างนี้ไม่เอาแบบนี้นะกูดเลยนะต้องต้องทำแบบนี้นะจะสวยมากนะแล้วก็ทำให้เต็มบรรทัดนะถ้าเด็กๆม้วนหัวเป็นแล้วเด็กๆก็จะเขียนพยัญชนะไทยทุกตัวได้โอเคไหมคะโอเคเนาะอันนี้เรามาเริ่มเลยวันนี้เราจะมาทำตัววออะไรคะวอแหวนนั่นเองค่ะ วอแหวน step แรกเลยเราจะต้องวงกลมหัวอ่ะพูดพร้อมกันค่ะหัวกลมตัวตรงเต็มบรรทัดนะคะเด็กๆก็โค้งหัวหัววอแหวนจะอยู่ข้างล่างนะถ้าเกิดหัวอยู่ข้างล่างเด็กๆต้องโค้งขึ้นก่อนนี่ทำหัวกลมๆอยู่ข้างบนเสร็จแล้วก็เดินตามเส้นนะเดินตามเส้นแล้วก็โค้งแบบนี้ก็เป็นวอแหวน นะไม่ทำจากจุดข้างบนก่อนนะคะบางคนลากจากจุดข้างบนแบบนี้แล้วลงมาแบบนี้แบบนี้ไม่เอานะ ใครทำแบบว่าข้างบนแล้วลงมาข้างล่างแบบนี้ไม่เอานะเห็นไหมมันก็จะไม่ตรงนะคะเราต้องทำจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะอ่ะนิดออกก็จะมาให้จุดให้นะคะ ทำหัวกลมๆก่อนนะหัวกลมตัวตรงแล้วก็เต็มบรรทัดทำไมมาร์คนี่ ไม่ไม่ชัดเลยอ่ะ วงกลมหัวตัวตรงแล้วก็เต็มบรรทัดหัวกลมตัวตรงแล้วก็เต็มบรรทัด หัวกลมตัวตรงแล้วก็เต็มบรรทัดแบบนี้อ่ะ แล้วก็ หัวกลมนะคะหัวกลม ตัวตรงแล้วก็เต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะเด็กๆนิดมาให้จุดให้นะคะดูนะคะ หัวกลมตัวตรงแล้วก็เต็มบรรทัดเด็กๆยกมือไหมคะไม่ยกมือนะคะเขียนครั้งเดียวรอบเดียวเลยนี่นิดออกก็จุดไว้ให้เด็กๆก็ทำไป ลากตามจุดที่มีออกจุดให้ไปนะแล้วก็จะเสร็จนะวงกลมหัวตัวตรงแล้วก็เต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ บรรทัดสุดท้ายจะเป็นคำนะคะคำนี้ก็คือคำว่า วานะวอแหวนแล้วก็สระอาอ่านว่า วานั่นเองนะคะวออา วา นะวออา วาสระอาเราเขียนข้างบนหรือข้างล่างคะ ข้างบนนะสระอาเราจะเริ่มจากข้างบนแล้วก็เดินลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะอ่าวงกลมหัว ตัวตรงแล้วก็เต็มบรรทัดสระอาเราก็จุดข้างบนนะคะเราทำจากข้างบนนะคะแล้วก็ลงข้างล่างตามเส้นเดินให้สวยนะคะเวลาเด็กๆทำเด็กๆค่อยๆทำนะคะ เวลาทำงานเราคุยไหมคะไม่คุยเราทำงานของเราให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยคุยแล้วเราค่อยไปเล่นนะคะอ่ะแล้วก็วออา วาสุดท้ายแหละ อ่ Are you finished? เนี่ยถ้าเกิดทำตามมิดออแล้วก็ทำไปพร้อมกับมิดออนะคะ เด็กๆก็จะเสร็จแล้วนะคะ อ่ะ อ่ะอ่ะพร้อมกันวออาวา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 นะคะวอแหวนจะออกเสียงอะไรคะเด็กๆวอแหวนวอนะคะวอแหวนวอวอแหวนวอวอแหวนวอ ออกเสียง วอนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เราเขียนเรื่องไอ้เขียนตัวไหนคะอ่าเขียนตัววอแหวนนั่นเองนะคะวอแหวนก็อยู่ในพยัญชนะไทยเอ๊ะพยัญชนะไทยมีกี่ตัวคะเด็กๆมี สี่สิบสี่ตัวค่ะ นะคะมีสี่สิบสี่ตัวนะคะเด็กๆก็ไปฝึกเขียนด้วยนะคะเนาะอันนี้ก็จะม้วนหัวที่อยู่ข้างนอกนะต่อไปเดี๋ยวจะอาทิตย์หน้านะคะก็จะม้วนหัว ที่อยู่ข้างในอ่าอาทิตย์หน้าจะฝึกนะคะม้วนหัวที่อยู่ข้างในหัวที่อยู่ข้างในมีตัวอะไรบ้างอะ โอ้โหเยอะเลยอ่ะผอพึ่งฝอฝาอะไรอีกอะหัวที่อยู่ข้างในอะดอเด็กตอเต่าอูเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวจะพาทำหัวอยู่ข้างในอันนี้หัวอยู่ข้างนอกนะคะก็จะก็จะพอแค่นี้นะคะนี้จะฝึกฝึกเขียนหัวที่อยู่ข้างในนะคะเนาะแล้วก็วันนี้นะคะก็เขียนวอลแหวนเนาะมิดออก็ฝากงานถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วก็ส่งให้มิดออดูด้วยนะคะนะคะสำหรับวันนี้มิดออขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆแล้วเราเจอกันค่ะ